สวัสดีครับวันนี้พามาชม การล้างบ่อปลานะครับบ่อปลาคาร์ฟที่เราสร้างกันไว้ประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับบ่อนี้แช่กันไว้นานมากเลยนะครับถ้ายังจำกันได้เราทำ คลิป ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับว่าเราทำเสร็จแล้ว อันนี้เราก็มาล้างบ่อให้ลูกค้าครับลูกค้าพร้อมที่จะลงปลาแล้วนะครับเราก็มาล้างให้นะครับ เราทำเสร็จแล้วเราก็จะมีบริการการล้างนะครับ ล้างบ่อนะครับระบบกรอง สวนเราก็จัดครับปูกระเบื้องเราก็จัดทั้งหมดเลยครับบ้านรอบบ้านหลังนี้ครับ นี่ก็เราก็เทหินนะครับ ช่องระบายอากาศครับหินมันน้อยเกินไปเราก็มาเติมให้ลูกค้านะครับ เป็นหินก่อสร้างธรรมดานะครับ เราเท ครับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ล้างปิดเก็บ เรียบร้อย ใส่น้ำเรียบร้อย พร้อมที่จะลงปลาประมาณอีก3วันนะครับ เราจะรันน้ำไว้ 3-4 ถึง 4 วันนะครับเพื่อจะลงปลาครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับตามที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ